มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
คุณกวาง คนต้นฝันที่อยากมีบ้าน เพื่อพิสูจน์ให้ครอบครัวของแฟนสาวเห็นว่า ตนเองสามารถดูแลคนที่รักได้ ด้วยเหตุนี้ คุณกวางและคุณแอปจึงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อบรรลุถึงฝันที่วางไว้
มะ ว่าไง
เอ๊ะเอะลูกชาย
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
อ่า
ก็พี่เขาก็พยายามอยู่ น้องออฟก็ทำงานเนี่ยมะน้องออฟก็ช่วยพี่เขาทำงานอยู่ไม่ใช่ออฟไม่พยายามป้าไม่ต้องห่วงหรอกข่าวเลยค่ะ
บ่นเรื่องพี่แล้วสิ
ก็เป็นธรรมดาของผู้ใหญ่อะพี่กวางม้าเขาก็ห่วงว่าเมื่อไหร่อะเราจะมั่นคงเขามาทีบ้านอะไรก็รกเต็มหมดเขาที่นั่งเขายังจะไม่มีเลย
พี่ก็อยากจะหาบ้านใหม่ที่มันดีกว่านี้นะน้อง พี่ก็ว่าพี่จะติดต่อธนาคารอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญนันท์เจ้าหน้าที่ K-Expert เม่นนะคะ
สวัสดีครับ
ยินดีให้บริการค่ะ
เราก็มีโครงการสองคนเรานะครับอยากจะได้บ้านสักหนึ่งหลังนะครับ
เราไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนค่ะ
โอเค งั้นเม่นขออนุญาตสอบถามข้อมูลส่วนตัว เพื่อเป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์นะคะ คุณกวางคุณแอปเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทคะ
ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
แล้วรายได้ประมาณการต่อเดือนเนี่ย ตกแล้วเดือนละประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะอยู่ประมาณ60,000ถึง70,000นะคะแต่ก็ไม่เคยต่ำกว่านี้นะคะ
อืม
ก็เยอะพอสมควร แล้วเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองท่านไปดูบ้านกันหรือยังคะ ว่าบ้านที่อยากจะได้เนี่ย <laughs> ราคาประมาณเท่าไหร่
จริงๆเรายังไม่ได้เลือกเลยครับว่าจะอยากได้บ้านแบบไหนอะแต่เราก็ตั้งราคาไว้ประมาณ3 ล้านนะครับ
วันนี้ไม่ทราบว่าคุณกวางกับคุณแอปเนี่ยมีเอกสารทางการเงินติดมาบ้างหรือเปล่าคะ เช่น statement หรือว่าสมุดธนาคาร
น่าจะเป็นบุ๊กแบงค์แล้วกันนะ
เท่าที่ดูแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดราคาบ้านกับ statement ขนาดเนี้ยไม่น่าจะติดปัญหาอะไร
เดี๋ยวเราก็สองคนเราก็ไปเลือกบ้านที่เราอยากได้กินเนอะ
อืมแล้วก็กลับมารบกวนพี่เขาอีกทีหนึ่ง
ขอให้คุณกวางคุณแอปได้บ้านที่ถูกใจนะคะ
<laughs>
ครั้งนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่
ครับ
อยากรู้ว่าปัจจุบันนี้ประสบการณ์คุณทวีเห็น
ครับ
คนมาขอสินเชื่อมากมายเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมไหมครับคือผู้ชายออกหมดอยู่
เดี๋ยวนี้เริ่มน้อยลงแล้วนะฮะสมัยก่อนต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะก็คือการพิสูจน์รัก
ครับ
เพื่อให้ทางญาติฝ่ายผู้หญิงนะฮะยอมรับว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้รักจริงแล้วก็มีความมั่นคงในการที่จะดูแลลูกสาวของเขา
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนไปจะรอให้ผู้ชายเก็บเงินรอเพื่อจะสร้างบ้านสักอย่างสักหลังเนี่ย
ครับ
คิดว่าคงจะไม่ได้แต่งงานกันอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็ฝ่ายหญิงเองก็มาร่วมกันในการที่จะช่วยกันผ่อนก็มีโอกาสในการที่จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อได้ง่ายขึ้น
อืมครับ ช่วย ชั่งน้ำหนักนะฮะเช่าบ้านกับซื้อบ้านข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
การเช่าบ้านเนี่ยบ้านไม่ใช่ของเรา
ครับ
นะฮะการที่เราจะทำอะไรเต็มที่กับบ้านเนี่ยก็จะไม่กล้า
ครับ
นะไม่กล้าสำหรับผมถ้าเป็นภาษาที่เป็นในเรื่องของจิตใจคือมันบ้านมันก็จะไม่มีจิตวิญญาณของเรา
อืมครับผม
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราเลยนะฮะอันที่สองก็คือว่าการเช่าบ้านเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเพื่อพิสูจน์ก่อนว่าคุณชอบจุดนี้จริงๆแล้วคุณจะทำงานจุดนี้นะฮะและจุดนี้คือจุดที่เหมาะสมในการที่คุณจะอยู่จริงๆแต่ข้อเสียของการซื้อบ้านมันคือการนำภาระที่ผูกพันมาตลอดเรียกว่าตลอดอายุ
ครับ ครับ ครับผม
ของคุณเลยก็ได้เพราะว่าการผ่อนบ้านเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 20-30 ปี 20-30 ปีในการผ่อน
คือก่อนหน้านี้ผมเองยังไม่ได้ดูเรื่องบ้านเลยได้ยินอึ้งเลย20-30 ปี
ครับผมธนาคารเนี่ยสามารถให้สินเชื่อเรื่องบ้านเนี่ยไปไกลได้ถึงประมาณ30กว่าปีด้วยซ้ำนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของผู้กู้นะฮะบางท่านก็บอกว่าผ่อนแค่10ปี15ปีก็พอแล้วก็แล้วแต่
ครับ อ๋อที่เขาบอกว่าโปะกันใช่ไหมฮะ
นะครับ โปะก็โปะกันก็โปะได้เลยนะฮะแต่ว่าบางท่านบอกว่าจะขอผ่อนยาวเพราะว่าบ้านหลังนี้คือบ้านหลังเดียวของชีวิต
อ๋อ ครับผม
จะผ่อนจนเกษียณเลยก็สามารถทำได้
จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆบ้านหลังนี้ชัวร์ๆแล้ว
ใช่ฮะก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่า
ครับ
มันคือภาระผูกพันนะฮะแล้วมันคือค่าใช้จ่ายที่จะต้องมีอยู่ประจำวัน
อืม
นะฮะที่ต้องอยู่กับเราตลอดไปเลย
โหต้องคิดหลายอย่างมากเลยนะฮะ
ต้องคิดเยอะนะฮะต้องคิดเยอะซื้อบ้านหนึ่งหลัง
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าคุณกวางกับคุณแอปหลังจากตัดสินใจแล้วว่าจะบ้านงบประมาณประมาณนี้นะครับดูตัวเองแล้วไหวชัวร์เขาจะเจออะไรกันต่อครับ
วันนี้คนต้นฝันทั้งสองเดินทางมาพบกับ The Experience คือคุณกิฟต์วัฒนะ
คนไหนกวางคนไหนแอป
เพื่อขอคำปรึกษาเรื่องการมีบ้าน
ครับพี่
กวางกับแอปที่แต่งงานกันแล้วหรือยัง
อ๋อ
อ๋อก็เป็นแฟนกันเฉยๆครับ
เอาเป็นแฟนกันแต่ตอน่นี้คือทางผู้ใหญ่เขาบอกมาว่าอยากให้เรามีบ้านเป็นของตัวเอง
ใช ใช
จะได้สร้างความมั่นคงให้ผู้ใหญ่ได้เชื่อถือมากขึ้น
่ ใช่ค่ะ
แต่พี่ว่าจริงนะเพราะว่าเวลาเราถ้าเรามีบ้านของเราเนี่ยเวลาเรา
อืม
แต่งงานกับน้องเขาอยู่กับน้องเขาพ่อแม่ก็ให้ความมั่นคงมั่นใจว่าเราสามารถดูแลน้องเขาได้ ขออย่างเดียวเตือนอย่างเดียว เวลาซื้อบ้านแล้วอย่าแต่งบ้านนาน อย่ามันเลิกกัน
<laughs> จริงไหม
คือเอาแค่อยู่เอาแค่อยู่
อ๋อครับพี่
เอาแค่อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างของกวางกับแอปตอนนี้เป็นบ้านเช่าเป็นทาวน์เฮาส์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ยังไม่รู้สึกในมุมที่พี่กำลังอธิบายคือ
<laughs>
ถ้าเป็นบ้านของตัวเอง อย่างบ้านหลังเนี้ยกว่าจะมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันถ้าคนไม่เคยทำบ้านคนไม่เคยซื้อบ้านก็ไม่เข้าใจในมุมที่พี่เล่านี่เลยนะความภูมิใจที่มันได้กลับมาคือ พอเราทำงานเหนื่อยๆกลับมาบ้านเนี่ย มันเป็นความสุขที่บอกใครไม่ได้มันเป็นความสุขที่มันอยู่ในใจของเจ้าของบ้าน
อืม
มันเป็นความสุขที่ไม่ใช่ความสุขที่เหมือนกับเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ
ครับ
มันเป็นบ้านของเรา
อืม
ไอเนี่ยสำคัญมากเลยและพี่เชื่อว่ากวางกับแอปเนี่ยวันหนึ่งจะรู้สึกแบบนี้ ห้องแต่ละห้องมุมแต่ละมุมมันจะเป็นอะไรที่เราชอบเป็นรายละเอียดที่บอกอย่างโต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะตัวเดียวเลยที่พี่ ไม่มีที่ไหนเหมือน
อ๋อ
มันก็จะเป็นไม้ที่เรา เอามาต่อเหมือนเลโก้อะ
อ๋อ
ทำเป็นโต๊ะกินข้าวขึ้นมาหนึ่งตัวบ้านกวางเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นคนที่มีของเยอะ
ครับครับ
ของเยอะเนี่ยบ้านพี่ก็เป็นคนมีของเยอะคือ
ครับ
นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดแต่เราจะทำยังไงให้มัน ไม่รกสายตาเราควรจะทำตู้ที่สามารถเก็บของอะไรต่างๆได้
อ๋
สมมติ
อืม
อ
อ่ะฝั่งเนี้ย เปิดมาเก็บเป็นฟังก์ชันเก็บของเห็นไหมฮะ
อ้าว อ๋อเป็นตู้เหรอคะเนี่ย
มันก็จะเป็นของ มันก็จะเป็นของเก็บข้างในหนังสือหรือว่าอะไรที่เราต้องการจะเก็บ
อืม
นอกจากคุณกิฟจะให้คำแนะนำดีๆกับคนต้นฝัน เรื่องความภูมิใจในการมีบ้านเป็นของตนเองแล้ว ยังพาทั้งคู่ชมส่วนต่างๆของบ้านอย่างเป็นกันเอง เพื่อเป็นแนวทางเอาไปแต่งบ้าน ยิ่งทำให้คนต้นฝันอยากมีบ้านมากขึ้นไปอีก
เราสองคนอย่าเพิ่งกลัวกับปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ช่วยกันสู้กันเพื่อบ้านหลังนี้ปรึกษาพี่ได้โทรมาถามพี่ได้เรื่องบ้านแต่ถ้าเรื่องเงินไปถาม
ครับ
k-bank
โหพี่กิฟต์เรานะฮะดูใส่ใจอ่ะ
อา
คือทุกอนูของบ้านเขาบอกถึงความเป็นตัวเขามีเรื่องราวของเขานะครับผมแล้วก็ทำให้นึกถึงตัวเองเพราะว่าผมเองเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยรกรุงรังมาก
บ้านสวยมาก ครับ อืม
คุณทวีเป็นเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันเลยครับ <laughs>
<laughs> ไม่มีทางที่แบบตู้หนังสือตู้ซีดีอะไรจะเป็นระเบียบขนาดนั้นนะเมื่อกี้ติดใจเรื่องหนึ่งฮะพี่กิฟต์นะฮะบอกว่าอย่าแต่งบ้านนานเดี๋ยวเลิกกันก่อนมันเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเจ้าตัวมาเลยครับขอเชิญพี่กิฟต์วัฒนกำธรทิพย์ครับผม
อืม <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงฮะอะไรใครแต่งบ้านนานใครเลิกกันยังไงบอกมาเลยข่าวสีด
คืออันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวเลย
ครับ
นะฮะเวลาเราแต่งบ้านข้อมูลนี้ k-bank ก็ไม่รู้นะครับ
อืม
ครับ
เวลาแต่งบ้านอย่าแต่งบ้านนาน
ทำไมฮะ
เดี๋ยวมันจะเลิกกับแฟน
อ๋อ
อย่างสมมติว่ากวางกับแอปใช่ไหมฮะเขาอยากจะมีบ้านถ้าเกิดเขาแต่งบ้านนานซื้อบ้านแล้วเขามัวแต่แต่งความต้องการสูงอ่ะชอบนั่นชอบนี่อย่างที่บอกทุกอย่างของเรามันจะต้องไปอยู่ในบ้านของเรา
ครับ เหมือนที่พี่ทำ
ใช่
ครับ
บางทีเราใส่ใจตรงนี้มากเกินไปจนระยะเวลามันผ่านเนิ่นนานไปเนี่ย
อืม
ผู้หญิงเขาจะคิดว่าทำไมไปใส่ใจกับบ้านทำไมไม่มาดูแลเขาบ้างทำไมไม่มา มองถึงเรื่องอนาคตเขาจะคิดแบบนั้น อันนี้ผมก็เพิ่งรู้หลังจากที่ผมแต่งบ้านนาน
k-bank ไม่บอก
ไม่บอกฮะอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงเลยเจอกับตัว
เดี๋ยวจะเก็บเรื่องนี้เป็นองค์ความรู้ของธนาคารนะครับ
ครับควรจะบอกด้วยควรจะบอกด้วย
ฮะประเมินความเสี่ยง
มันเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง
<laughs>
ก็คือสู้มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นแล้วร่วมกันสร้างบ้านไปด้วยกันดีกว่านะฮะคุณทวีคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
อืม ผมเห็นด้วยในเชิงของงบประมาณมากกว่าเพราะว่าณวันแรกที่เราเข้าไปอยู่เนี่ยจริงๆเรายังไม่รู้หรอกว่าเรามีความต้องการอะไรกันแน่นะฮะถ้าเรามีงบประมาณไม่จำกัดอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยก็คือจ้างสถาปนิกจ้าง
ครับผม
interior design เข้าไปดีไซน์เลยแล้วก็เล่นกันให้เต็มที่เลยแต่ว่าถ้างบประมาณเราไม่เพียงพอเนี่ยเราต้องค่อยๆทำนะฮะ
ครับ จริงๆถ้าคนมีเงินไม่ต้องดูรายการนี้ก็ได้ก็ทำตามใจไป
ตัดสินใจไปเลยฮะจะลงกี่ร้อยล้านก็ลงเลย
นะฮะเรื่องของเขานะฮะ
นะฮะแต่ว่า
ถ้ามีเงินนะ
อย่างที่บอกว่าเราแต่งงานก่อนแล้วค่อยทำก็ยังได้ให้ภรรยาเราเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วบอกว่าเขาชอบอะไรคุณเราชอบอะไร แล้วค่อยๆสร้างไปด้วยกันงบประมาณก็ไม่บานปลาย
ครับ อืม
ดีกว่าการที่เราจะพยายามทำทุกอย่างให้มัน complete เรียบร้อยทั้งหมดแล้วเขาก็ไม่อยู่
ก็ไม่
อันนี้เรื่องจริง <laughs> อันนี้คุณวรรณสิงห์คุณยังไม่เคยเจอ
เออแต่ผม
ถ้าคุณซื้อบ้านแล้วคุณเจอแบบผมเนี่ยคุณจะไม่หัวเราะแบบเมื่อกี้เลย
คุณจะน้ำตาจะร่วงใช่ไหมฮะ
น้ำตาคุณจะไหลเลย นี่คุณยังไม่เคยเจอเลย
คุณทวีเคยเจอเยอะไหมฮะตามลูกค้าอย่างเงี้ยฮะบ้านหอรอรักเรือนหอรอรักอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆอันนี้จะแย่กว่าด้วยซ้ำตรงที่ว่าเขาผูกพันทางกฎหมายด้วยคือเขาเข้ามากู้ร่วมกัน
อ๋อ อ๋อสุดท้ายเลิกกันไปแล้วก็ต้อง
อ๋อบอก
มา
ช่วยกันจ่ายอีก
กู้ร่วมกันแล้วถึงเวลาก็เลิกกัน
เดี๋ยวก่อน เลิกกันนี่ก็สูญสิครับเพราะต่างคนต่างเลิกกันแล้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับธนาคารจะไปแคร์อะไรล่ะครับใช่ไหมฮะ
ใน เชิงกฎหมายเนี่ยหนี้ก็ยังอยู่กับคุณทั้งสองคนเพราะว่าคุณกู้ร่วมกัน
อ๋อ
โธ่น่าสงสาร
อื
อย่าคิดว่าคุณเลิกกับสามีหรือเลิกกับภรรยา
ม
เลิกแล้วยังต้องมาใช้หนี้ต่อด้วย
คุณไปแล้ว ต้องใช้หนี้นะครับ
โธ่
โอ้โหไม่อยากจะเจอหน้ากันอยู่แล้วยังต้องมาจ่ายรายเดือนกันอีกนะฮะ
ครับ
ยกเว้นว่าเราก็ตัดสินใจร่วมกันที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะว่าบ้านหลังนี้จะทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจใช่ไหมก็
อืม
อืม
ขายไปซะ
ครับผม
แล้วก็เอาเงินไปคืนเจ้าหนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ธนาคารหรือเจ้าหนี้ส่วนตัวใดๆก็ตามถ้าเงินเหลือก็แบ่งกันไปคนละครึ่ง
ครับ
ถ้าเงินไม่เหลือก็จบกันไปด้วยดีแต่อย่าไปโยนทิ้งเพราะโยนทิ้งหนี้มันยังตามคุณอยู่
เชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้น่าจะเกี่ยวข้องกับท่านผู้ชมหลายๆคนแทบจะทุกคนเลยก็ได้นะครับคุณกวางและคุณแอปเป็นเพียงตัวแทนของคนที่พบเจอเรื่องราวเหล่านี้หนีไม่พ้นจริงๆเรื่องของการผ่อนบ้านนี้นะครับผมตอนนี้เขาได้รับความรู้จาก The Expert แล้วได้รับประสบการณ์จากพี่กิฟต์ The Experience แล้วนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันต่อครับว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรกันต่อไปครับกับรายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันครับ
The Expert ปลุกฝัน